วันนี้นะผมก็จะมาเล่นเกม มายคราฟ นะ มาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง ผมก็จะตัดไม้ก่อนนะ ผมจะตัดไม้ให้ได้สัก สิบ สิบอันก่อนนะ
ต้องทำเสียงเสียงปืนด้วย
นี่นะครับ ผม
มันรอไม่น้อง
แม่ดู
ผมจะคราฟกล่องคราฟนะครับ
นะ รอให้น้องก่อน
โดยการคราฟไม้นี้ก่อนนะ
แม่ดูนะทา ทาเดียวอันเนี้ยคือคือคือเนี้ย คือ
เยอะๆเลยนะครับ
ต้นไม้ก็
นี่นะผมจะคราฟมาเยอะๆนะครับ ผมก็จะคราฟของเลยนะครับ
รอน้องมันยังไม่เสร็จ
เนี่ยมันชอบเป็น
เบคมัน เดี๋ยวมันจะอด
นี่นะ
ให้มันชอบ
ผมจะตัดไม้เลยนะ ผมก็จะไป ขุดอันนี้นะ เฮ้ย มีจิ้งจอกด้วยนะ
ไปหลัง
อะไรอะ
หลัง
แป๊บนึง
ผมจะฆ่ามันนะเฮ้ยเจอแกะ สองตัวเลย
ก็ยัง
นี่แหละ ผมจะเอาขนแกะมาเตียงนะ อยากลองฆ่าหมาตัวนะ เอามาหายเจอ เอามันหายนะ เฮ้ยผมฆ่าวัวเลยอีกดีกว่า ผมก็เพิ่งเล่นนะ เพิ่งเล่น มายคราฟ มานะ เจอวัวแล้วนะ
หนึ่งร้อย
อะไรอะ เฮ้ย ทำไมมีหินมาตั้งอยู่นะ เฮ้ยอันนี้ตัวหมาสีน้ำตาลนะ ผมจะลองลงไปนะแต่ผมต้องลงไปในทางดีนะดีนะ ตกนะ
ไม่ใช่แต่ว่าคือของเราขึ้นไม่
ผมก็จะขุดหินนะ เฮ้ยเจออะไรอะ อะไรสีชมพูตรงนี้นะ ผมจะไปขุดตรงนี้นะ นี่นะผมก็จะขุดผ่านไปเรื่อยๆนะ เฮ้ยตัวอะไรอะ ตัวอะไรไม่รู้นะ เฮ้ยมันพ่นขี้อะไรไม่รู้ มันแตกหรือเปล่า ผมจะตายแล้ว
ทำครีมชีสไว้ไม่เห็นมีใครไปกิน
นี่นะ เฮ้ยเพิ่งรู้นะว่ามันมีฟองอากาศตรงนี้เลย มันหมดจะเป็นยังไง เฮ้ย ผมจะตายนะ
มีอะไรสั่งพวกนี้ไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้จะตอนมืดแล้วนะ จะกลางคืนแล้วนะ ผมจะเข้าไปในนี้นะ เฮ้ยไม่ดีกว่า ในตอนกลางคืนมีอะไรบ้าง ผมยังไม่รู้เลยนะ ต้นไม้เยอะเกินนะครับ ซอมบี้
ถ้าข้างนี้ข้างนี้
ซอมบี้นะครับ
เรื่อง แต่
ทำไมมันอึดจังอะ
ข้างนี้ เรื่องของข้างใจไม่
ทำไมมันอึดจัง
ที่ข้าง ออกบ้างเนี่ย เสาร์อาทิตย์ก็อย่างเดียวเลย ไม่คนเดียวก็
เฮ้ยซอมบี้เด็ก
ของที่ไม่จำเป็นก็ออกแล้วก็เลยลงเลย
ไปตามมันไปเลย มันหาย มันกลายเป็นตัวใหญ่
คือไม่ ไม่ต้องไปเลย คือ สองทุ่มกว่าละ
ผมจะตาย
เรื่อง
เฮ้ย ผมจะตายนะ
สองทุ่มกว่า อืม
เอาผมตายนะครับ
แม่ร้องก็
ผมตายนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
ก็ฟัง
ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด ติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
อันนั้นแหละ
คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ
อันนี้